มันมาดึงพีนของหัวหน้าอายุไปเกือบครึ่ง ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แต่ต้องมาช่วย บอกเมื่อกี้เดินมาบอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้เองอายุเท่าไหร่แล้ววะมันบอกสามสิบ แต่พี่น้องสมุทรสาครบอกไม่เป็นไร เด็กแต่ตั้งใจทำงานไม่ว่าให้โอกาส ชนะมาทั้งสามคนสามเขตแลนสไลด์ครับพี่น้องครับ บัญชีรายชื่อมาเป็นอันดับหนึ่งถึงถึงทิ้งพรรคอันดับสองพรรคลุงสองเท่าเองครับพี่น้องครับ
พอขิงพอขิง
วันนี้เลยบอกต้องมาปราศัยหาเสียงให้กับเบอร์สองพอดูประวัติทำการบ้านก่อนลงพื้นที่ ก็นั่งคิดดูว่าจะทำยังไงให้เขาชนะได้ ปรากฏว่าไม่แน่ครั้งนี้อาจจะเป็นการปราศัยที่ใช้เวลาน้อย